มาแล้ว สวัสดีครับ ผมน้องทิวเทน Channel นะครับผม วันนี้นะครับ น้องทิวเทนนะครับ ก็จะพาเจ้าไทเกอร์นะครับ ไปเสริมหล่อนะครับ ผมพาไปตัดหูนะครับผม ไปตัดหูเสริมหล่อนะครับ ไทเกอร์อยากหล่อนะครับ เราก็จะไปเลยนะครับ
ไทเกอร์สวัสดีครับก่อน
ไทเกอร์สวัสดีครับเร็ว
วันนี้นะฮะจะพาน้องไทเกอร์นะฮะไปตัดหูนะฮะศัลยกรรมหูนะฮะได้เวลาแล้วนะครับวันนี้ยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะฮะ พาน้องทิวเทนจะพาไปนะฮะพาน้องไปนะฮะไทเกอร์นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไม่เอา
ได้เสริมความหล่อแน่นอนครับ ไม่กัด
คอย นี่นะฮะน้องทิวเทนนะฮะสัตว์รักของเขานะฮะ เจ้าไทเกอร์นะฮะน้องไทเกอร์น้องไทเกอร์สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้จะพาไปเสริมหล่อนะฮะน่าจะโดนวางยานะฮะใช่ไหมน้องทิวเทน
อยากเสริมหล่อนะครับ ใช่ครับ
วันนี้น่าจะโดนวางยานะฮะ
ไม่เอาไม่เอา
เราจะไปนะฮะเพราะว่าหมอนัดประมาณกี่โมง
ประมาณแปดโมงครึ่งครับ
น้องแทมสวัสดี สวัสดีค่ะอันนี้พี่สาวนะฮะว่าจะตัดหูเหมือนกันครับแต่หมอยังไม่รับนะฮะอายุยังไม่ถึงนะฮะพี่น้องครับ อันนี้บริเวณบ้านนะครับรอนะฮะ เราก็จะรอ พาเจ้าไทเกอร์ไปอ่ะคุณแม่สวัสดีก่อน คุณแม่สวัสดีนะฮะจ้าจะมิตรพุทธนะ
อะไรเดี๋ยว
ความสุขจงมีแก่แม่นะฮะ
ไป ไปเกิดลุกเร็ว
อันนี้คุณยายนะครับคุณยายคุณย่าย่าของน้องทิวเทนนะฮะย่าของน้องทิวเท
ลุกเร็ว
นนะฮะ วันนี้คุณย่าจะอยู่บ้านคนเดียว
ลุกเร็ว ลุกเร็วเร็วเอ้ยเก่งจังเลย
ย่าไม่ค่อยสบายนะฮะย่าไม่ค่อยสบายนะฮะ
อย่าเพิ่งรอ อู้ไฟสีอุ้มโต้นดอก
เตรียมตัวแล้วฮะวันนี้เตรียมตัวนะฮะเตรียมตัวกันนะฮะจะเดินทางพาเจ้าไทเกอร์ไป
อ่อนแม่
ศัลยกรรมตัดหูกันไม่ได้กินข้าวเลยครับเจ้าไทเกอร์ไม่ได้กินข้าวนะฮะแล้วพบกันนะครับเดี๋ยวพบกันครับเดี๋ยวจะ
ที่โรงพยาบาลนะครับ
ที่โรงพยาบาลนะฮะเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไอ้พบกับเราอีกเช่นเคยนะฮะ ช่วงนี้นะฮะน้องไทเกอร์รู้สึกว่าจะซึมเศร้านะครับเหงามากเลย <laughs> เหมือนกันว่าพาผมไปทำอะไรครับ แต่ที่ข้างๆไทเกอร์นะฮะก็พันธุ์เดียวกันนะฮะ ไอ้นี้ตัดหูมาแล้วครับ แต่ไอตัวตัวตัวใหญ่นี่จะย่นกว่านะ <laughs> น้องทิวเทนนะฮะ น้องไทเกอร์ยังไม่ได้กินข้าวเลยเนาะทิวเนาะ
ใช่ครับหมอให้อดอาหารนะครับ
หมอให้หดอาหารตั้งแต่เที่ยงคืน เมื่อคืนนี้นะฮะ ตอนนี้กำลังเดินทางคุณแม่เป็นคนขับรถนะฮะคุณแม่ขับรถ นะฮะ ไปที่ตัวจังหวัดนะฮะวันนี้วันนี้ไปที่ตัวจังหวัดน้องทิวเทนเอาแมสมาใส่ด้วยลูก
หนักนะครับ
ใส่แมสด้วย เอาลูกอ่ะ
ได้แล้วครับ
เอาตัวนี้ลูกอ่ะ ตัวนี้ดีกว่า สีขาว วันนี้นะฮะ หมอนัดนะฮะ แน่นอนนะฮะไทเกอร์เจ็บตัวแน่นอนวันนี้ ไทเกอร์ เป็นไรลูกนะ ซึมเศร้าเหงาอุราใช่ไหม <laughs> น้องไทเกอร์ของเรานะฮะรู้สึกว่าวันนี้ไม่คึกคืนรื่นเริงอะไรเลย ผมจะเจ็บไหมครับพ่อ <laughs> ผมน่าจะโดนสัก กี่เข็มดี ไทเกอร์กี่เข็มดีครับ
โดนตัด
ดูนะฮะเจ้าของเขานะฮะ จะร้องไห้กับหมาหรือเปล่านะฮะ อยากหล่อก็ต้อง อดทนนะฮะเจ้าไทเกอร์นะฮะ เมื่อคืนนี้นอนห้องพี่แทมนะฮะทั้งคืนนะฮะเพราะว่ากลัวมันกินน้ำกินอะไรเพราะเพราะว่าหมอเขาไม่ให้กินน้ำเลยใช่ไหมน้องทิว
ใช่ครับเดี๋ยวฤทธิ์ยาไม่ออกนะครับ
ไม่ยุ่งนะไม่ยุ่งนะนั่งเฉยนะไทเกอร์เฉยนะลูกเฉยนิ่งนะไม่เอานะ
อืม ดูหน้าตาครับ
ดูหน้าตานะฮะเจ้าไทเกอร์นี่จะกลัวพ่อมากนะฮะ แต่เจ้าเสื้อเหลืองๆเนี่ยตัวที่ใส่เสื้อให้นี่นะฮะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นพันธุ์อเมริกัน ด็อกเด็กนะฮะ คุณแม่ขับรถเองนะฮะวันนี้
ดังคือเย็นๆ
คุณแม่โชว์กล้ามดากนะฮะวันนี้นะฮะให้เขาโชว์ไปวันนึงนะฮะ เพราะว่าคุณพ่อต้องจับกล้องถ่ายคลิปให้น้องทิวเทนนะฮะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องนะฮะน้องทิวเทน Channel นะครับจะมีอัปเดตคลิปใหม่ๆเนาะน้องทิวเทน
ครับผม เรื่อยๆครับผม
เรื่อยๆน้องทิวเทนฝากเข้าไปฟังเพลงหน่อยเร็วเพลงใหม่
ก็ฝากเข้าไป ฟังเพลงน้องทิวเทนได้เลยนะครับซิงเกิลใหม่ของน้องทิวเทนนะครับวันจันทร์อีกแล้วนะครับโดนใจหลายๆคนแน่นอนครับ ทางช่องทางไทดอลมิวสิกครับผม ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเจอกันที่สุรินทร์ครับคลินิกอีกทีนึงนะฮะว่าน้องไทเกอร์จะเป็นยังไงครับ
ตอนนี้นะครับ
ครับ
มาถึงที่โรงพยาบาลแล้วครับ
ตอนนี้เราก็พาน้องทิวเทนนะฮะมาที่โรงพยาบาลสัตว์นะฮะ ที่น้องไทเกอร์อยู่นะฮะ นั่งรอนะฮะ ตอนนี้นั่งรอนะฮะ
นี่นะครับดูสุนัข
นั่งรอนะครับมาลุ้นกันนะฮะว่าน้องไทเกอร์จะเป็นยังไงนะฮะ
ดูมีตัวรอด้วยครับ
รอแล้วนะฮะ รอลุ้นนะฮะรอลุ้นน้องไทเกอร์นะฮะน้อง
ไป
นั่งรอนะฮะ น้องทิวเทน นั่งรอนะฮะ
หลังจากเราพาเจ้าไทเกอร์ไปตัดหูนะครับ รอประมาณสามชั่วโมงแล้วก็มานั่งกินข้าวครับ
กินอะไรครับวันนี้
กินข้าวหมูแดงครับ
ข้าวหมูแดงพิเศษ
แล้วก็เย็นตาโฟครับ
แล้วก็เกาเหลาเย็นตาโฟนะฮะ ร้านนี้อร่อยมากครับที่สุรินทร์ วันนี้นะฮะ รอเจ้าไทเกอร์ตัดหูนะฮะเสริมหล่อ น้องทิวเทนก็ต้อง
เสริมรอ เห่าเลยนะครับ
จัดการก่อนนะฮะ กินข้าว กองทัพต้องเดินด้วยท้อง อันนี้ มีอะไรบ้าง เกาเหลา ต้มยำเย็นตาโฟนะฮะคุณพ่อก็กินข้าวหมูแดงนะฮะน่าอร่อยนะฮะร้านนี้ อันนี้ คุณแม่นะฮะ กับพี่สาวน้องทิว
เอา
โอ้โหนะฮะ ดูพี่สาวเขานะฮะตุนไว้เลยนะฮะข้าวหมูแดงอีกจานนะฮะพี่น้อง ดูฮะข้าวหมูแดงอีกหนึ่งจานนะฮะ ไม่ใช่ของ คุณแม่นะฮะ อือหือ ชิมดูหน่อยฮะอร่อยไหมโอ้โห น่าอร่อยมากนะฮะดูหุ่นเขาก็รู้นะฮะสำรองไว้อีกหนึ่งจาน สำรองไว้อีกหนึ่งจานนะฮะข้าวผัด เย็นตาโฟหนึ่งถ้วย รสจัดๆนะครับเขาไม่กินข้าวเย็นนะฮะปกติแต่ตอนเช้าดูครับเขาจัดหนักๆเลยนะฮะ น้องครับ
อร่อยครับ
โอ้โหโอ้โห ดูแต่หุ่นเขาก็รู้นะครับน่าอร่อย <laughs> อ้อมโอ้โห แบบ บ้า อ่ะกินได้ก็ดีครับ น้องทิวครับจัดฝั่งนี้ฮะน้องทิว
อร่อยครับ
ฝั่งนี้น้องทิว อ่าเอาเกี๊ยวมาให้น้องนะฮะ อันนี้ที่ให้นี่ไม่ใช่ว่ารักนะฮะกินไม่หมด <laughs> รอไทเกอร์นะฮะสามสี่ชั่วโมงแล้วน่าจะกลับบ้านก่อนนะฮะ
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินทางไปรับน้องไทเกอร์นะครับ
โดยคุณแม่ขับรถอีกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าคุณพ่อต้องเป็น
ที่ บรรยายครับผม
ช่างกล้องนะฮะ
ตอนนี้บ่ายสองสามสิบแล้วนะครับ
น้องไทเกอร์คุณหมอคุณหมอทางคลินิกโทรมาว่าน้องไทเกอร์ฟื้นแล้วครับ
บ่ายสองครึ่งครับ ฟื้นแล้วครับ
ตอนนี้กำลังเดินทางไปนะฮะใช่ไหม
ไม่รู้ว่าจะหิวข้าวแล้วครับ
ไม่รู้จะหิวข้าวหรือเปล่านะฮะสงสารน้องนะฮะตอนนี้ อันนี้กำลังเดินทางเข้าในเมืองนะฮะคุณแม่กำลังจะเหยียบนะฮะ
เร่งที่สุดแล้วครับ
เหยียบคันเร่งนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะฮะคิดถึงน้องไทเกอร์มากเลยครับตอนนี้
เพราะคิดถึงลูกครับ
ไม่ไม่เจอเจ้าของสงสัยจะสงสัยจะงงยาอยู่นะฮะอันนี้เดินทางเข้าเมืองนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันที่เมืองนะฮะเรารับยาน้องไทเกอร์นะฮะ
ได้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นยาฆ่าเชื้อนะคะป้อนหนึ่งเม็ดหลังอาหารเช้าเย็นเนาะเดี๋ยวยาที่เป็นมื้อเย็นเริ่มป้อนเย็นนี้ได้เลยนะคะ สิ่งที่เราต้องดูแลก็คือเรื่องของการตกแต่งพื้นที่ก่อนนะคะ
น่ารักน่ารัก
แล้วก็สวมใส่ปลอกคอกันเวียนไม่ให้เขาเกาแผล
เรามียาให้ไปไปทำความสะอาดแผลไหมครับ
นะคะ อ่าลูกค้ามีอยู่แล้วไหมคะเป็นพวกน้ำเกลือล้างแผลค่ะ
เป็นน้ำเกลือธรรมดาที่ล้างแผลเนี่ยนะ
ใช่ค่ะน้ำเกลือล้างแผลปกติของคนทั่วไปเลยค่ะเนาะ
อ๋อครับ
เอาเช็ดอาจจะเป็นเช็ดเช้าเย็นนิดนึงนะคะเหมือนพอที่ใส่ผ้าก๊อซก็ได้
ครับครับ
ครับ แล้วมี อ๋อ ครับผม พี่ห้ามชั่งน้ำหนัก เจ้าไทเกอร์หนัก ยี่สิบกิโลนะคะ วันที่ยี่สิบสาม ครับผม ไกลค่ะ ก็กินอาหารปกติไหมครับ ทิว
แทบมาแล้ว
มาแล้ว
ไทเกอร์ไทเกอร์
อืม
ไทเกอร์อะไรอะไรลูกหืมหืม ไทเกอร์ อะไรลูกอะไรลูก ไม่เจ็บไม่เจ็บเจ็บเหรอ ฮะ
เจ็บปะ พอตัดได้แล้วหูสิขึ้นเลย อืมเกอร์ครับไทเกอร์ครับ
ทิวเอาเชือกมา
ไทเกอร์ไทเกอร์
ทิวไปเอาเชือกมาเร็ว
พ่ออุ้มเอา
มาพ่ออุ้มเอ้ยบายเจ็บไหมลูก ขอบคุณครับ
ไปครับ <laughs> ไม่ได้ใส่หัวเลยนะครับ
สวัสดีครับผมไทเกอร์หูกินครับ
เออ ไทเกอร์เข้ามาครับ